สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ASCLG นะครับ หรือ ASC Leader Group นั่นเองนะครับ ซึ่งนี้จะเป็นคลิปแรกของช่องนะครับผม ซึ่งเป็นช่องแยกมาจากนะครับ TGFoffice นะครับผม เป็นช่องหลักเนาะ ช่องนี้นะครับก็จะเน้นเน้นเกี่ยวกับทางวิศวกรรม ทุกอย่างเลยในโลกนะครับ แล้วก็ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับวิศวกรรม อย่างเช่นเครื่องคิดเลข อุปกรณ์ นู่นนี่นั่นนะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งขอกล่าวสวัสดีอีกครั้งนะครับ อันนี้เราอยู่กับ เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะครับ Sharp อี แอล ห้าสามหนึ่ง วี เอช นะครับ ซึ่งผลิตในปี สองพันหนึ่ง นะครับ วันนี้จะมาสอนในการใช้งานนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนี้เราก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับ ให้ทำแล้วก็เฉลยในคลิปนี้เลยนะครับผม ก็ จากที่ทุกคนเห็นนะครับ Sharp อี แอล ห้าสามหนึ่ง วี เอช เนี่ยครับ เป็นเครื่องคิดเลขของรุ่น ของอ่าบริษัท Sharp นะครับ ซึ่งการใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการใช้งานที่ผ่านมาเนาะก็ใช้หน้างานจริงมาแล้วก็รู้ถึงข้อดีข้อเสียมาบ้างนะครับ ในการใช้งาน Sharp รุ่นนี้นะครับ จะมีการใช้งานที่ค่อนข้างอาซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ ก็อย่างเช่น กดเลขนะครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงเลขศูนย์นะครับ อย่างเช่น เก้า อย่างนี้ แล้วก็ถ้าสมมุติกด วงเล็บอ่ะ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องขอชม นะครับ Sharp รุ่นนี้นะครับ ซึ่ง องศาลิปดา ฟิลิปดานะครับ จะมี ลักษณะที่สวยมากนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ก็ถูกต้องเองนะครับ ก็ วงกลมนี้คือองศาขีดหนึ่งขีดคือลิปดานะครับ ส่วนอีกอันนี้คือฟิลิปดานะครับ ซึ่งจะเป็น ขีดสองขีดนะครับ เหมือนกับตัวนี้ แต่อันนี้จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ไปเลย ก็คือบ่งบอกว่า ศูนย์ศูนย์องศา ศูนย์ศูนย์ลิปดา ศูนย์ศูนย์ฟิลิปดานะครับ เหมาะกับ วิศวกรตัวน้อยทั้งหลายนะครับ ซึ่งอยู่ในระดับวิทยาลัย หรือ ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับวิศวกรรมงานโยธานั่นเองนะครับ หรือช่าง survey นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำสำหรับ ที่ต้องใช้ขั้นสูงนะครับผม เพราะว่ามันจะไม่ได้ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่ว่าทุกท่านต้องใช้งานนะครับ การกดเครื่องเลข Sharp นะครับ ปุ่มมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็ครบทุกฟังก์ชันโดยสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนกดนะครับเครื่องคิดเลขนะครับ โดยผมกำหนดให้ต้องการหา สมมุติอะโจทย์นะครับ ก็จะเป็นอย่างที่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม อ่าอย่างโจทย์ ข้อที่หนึ่งนะครับ ผมกำหนดให้ อ่าวงเล็บ รูทส่วนสี่วงเล็บปิด วงเล็บชนนะครับ วงเล็บชนก็คือการคูณเนาะก็คือวงเล็บ ยี่สิบ ยกกำลังสองวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็วงเล็บ สิบ ยกกำลังลบสองวงเล็บปิดยกกำลังสองก็คือผมต้องการทราบนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของ อ่าวงกลม นะครับ ซึ่งเป็นค่ามิลลิเมตร โดยมีวงเล็บลบสิบด้านหลังนะครับ เป็นการบ่งบอกว่า อันนี้คือการนะครับ การแปล การแปลเป็นอ่า การแปลเป็น ตารางเมตรนะครับ ก็คือ มันจะแปลได้แบบหลายอย่างก็คือ สิบ ยกกำลังลบหกกับ สิบ ยกกำลังลบสองวงเล็บปิดยกกำลังสองนะครับผม ซึ่งเราก็จะคำนวณให้ดูกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ได้อธิบายไปนะครับในเรื่องสาระนะครับ จากการแปลมิลลิเมตรนะครับ เป็นตารางเมตรนะครับ หรือตารางมิลลิเมตรเป็นตารางเมตรนั่นเองนะครับ จากโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ วงเล็บ รูทนะครับเอ้ยขออภัยครับอ่าวงเล็บพายส่วนสี่นะครับ หรือพายหารสี่วงเล็บปิด คูณด้วยวงเล็บ ยี่สิบ ยกกำลังสองก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมอันนึงนะครับนะครับ วงเล็บปิดแล้วก็วงเล็บชน สิบ ยกกำลังลบสองนะครับ อ่าแล้วก็ยกกำลังสองนะครับเราก็ต้องทำนะครับนั่นคือเลขเป็นหลัก คณิตศาสตร์นะครับ ให้ถูกต้องก็คือวงเล็บ นะครับ อ่า รูท นะครับ หาร นี่คือการกดหารปกตินะครับ ถ้าเห็นหรือนะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ a b ส่วนสี่หรือ b ส่วนสี่ก็คือ การแปลเป็นเศษส่วนกันนั่นแหละแต่มันกดไม่ได้ ก็คือมันไม่ถูกต้องนะครับ ก็ต้องกดหารนะครับ หาร วงเล็บ เอ้ย ขออภัย เราสามารถ อ่า มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งครับ คือมันสามารถ เห็นไหมเครื่องหมาย คือมันสามารถเติมได้เลย ถ้าเขียนผิดนะครับ ก็คือเราก็เติมสี่ไป ปิ๊เรียบร้อยนะครับ ก็คือการเติมสี่เนาะ แล้วก็ วงเล็บ นะครับ อุ้ย ลบก่อน เขียนผิด วงเล็บนะครับ ยี่สิบ ยกกำลังลบสองอ่ะ ทีนี้เราไม่มีวงเล็บ เราก็ต้องใส่วงเล็บปั๊บ แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้า ทับเลข ยี่สิบ นะครับ หรือเลขสองปุ๊บ วงเล็บปิด ไอ้วงเล็บเปิดนะครับ เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสอง ซึ่งนะครับ ถ้าไม่เชื่อใจนะครับตอบของเครื่องคิดเลข Sharp ผมมีเครื่องคิดเลขอีกเครื่องคิดเลขหนึ่งซึ่งเป็นหลักของสากลเหมือนกันก็คือ Casio นะครับ เอฟ เอ็กซ์ เก้าแปดหกศูนย์ จี นะครับผม เครื่องคิดเลขกราฟิกนะครับ วิทยาศาสตร์ พิชคณิตนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณคำตอบไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ นะครับ จากที่เห็นเลย อ่า วงเล็บพายนะครับ แต่อันนี้คือเป็นการหาได้แบบ ที่ว่ามันได้เปรียบหน่อยอ่ะสมมุติเราจะหาใหม่ก็คือ วงเล็บก่อนปุ๊บเห็นไหมกดปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเศษส่วนเนาะก็คืออ่ะ shift พายส่วนสี่ วงเล็บปิดวงเล็บ ยี่สิบยกกำลังสองปั๊บ สามร้อยสิบสี่จุดหนึ่งห้าเก้านะครับ พอแค่นี้พอ ตรงไหมตรวจสอบ สามร้อยสิบสี่จุดหนึ่งห้าเก้าโอเคตรง ทีนี้เราต้องการหาเป็นตารางเมตรก็คือ คูณวงเล็บนะครับ สิบยกกำลังลบสองนะครับวงเล็บปิดยกกำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสี่ อ่ะ เราตรวจสอบในคาซิโอนะครับ คูณ วงเล็บ ลบสองปุ๊บวงเล็บยกกำลังสอง ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสี่ แปลว่าคำตอบข้อนี้ต้องเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสี่ แปลว่าคือที่เลข Sharp นะครับ คิดคำนวณได้ถูกต้องนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการกด ตามหลักคณิตศาสตร์ของแต่ละบุคคลด้วยว่าคิดถูกกดถูกนะครับ ซึ่งเครื่องคิดเลขของแต่ละยี่ห้อนะครับ ในหลักการกดนั้นมีทั้งยากกับง่ายนะครับ ซึ่งถ้าจะแนะนำ ในการซื้อนะครับคือ Casio นะครับ แต่ไม่ต้องซื้อถึงขนาด กราฟิกอย่างนี้นะครับผม เพราะมันมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ มีรุ่นทั่วไปอยู่นะครับ ผมต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้นี้ โอเคครับ ต่อไปข้อสองเลย ปิ้ง
โอเคครับ จากที่ข้อหนึ่งเราทำไปนะครับ ข้อสองนะครับ จงหา bearing นะครับ บี อาร์ จากโจทย์ azimuth นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย องศา สิบ ลิปดา แปดสิบเก้า นะครับ ฟรีลิปดา นะครับ ตามโจทย์เลยนะครับ จากสูตร azimuth เท่ากับ bearing นะครับ ก็คือ หมายถึง azimuth เท่ากับ bearing เนี่ย มันจะแบ่งแยกเป็นทั้งหมด สี่ ควอนตัมนะครับ ควอนตัมที่หนึ่งนะครับ คือเดี๋ยวเราวาดรูปใหม่แล้วกัน เนาะ ควอนตัมที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็น ทีนี้อ่าต้องขออภัยครับ หลักการหาเนี่ย มันเราต้องทราบก่อนว่าในหลักของ survey นะครับ คือวิศวกรรม งานสำรวจนะครับ มันจะแบ่งอย่างนี้นะครับ ในการส่องกล้องนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอวาดตารางก่อนนะครับทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ n นะครับ n จะเท่ากับ ศูนย์ และก็ สามร้อยหกสิบ องศาหรือวงกลมนะครับ e เท่ากับ เก้าสิบ องศา S เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อาร์ ดับเบิลยู ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ ทีนี้ N คือเหนือ E คือตะวันออก S คือตะวันตก เอ้ย ขออภัยครับ S คือใต้ W คือตะวันตก เนาะ ทีเนี้ยในแต่ละช่องที่ทุกท่านเห็นนะครับ มันจะมี ขีดอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าควอนตัมนะครับ เออหรือหรือเรียกว่า Q ก็ได้แหละ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ผมก็เรียกว่าคันตัมตลอดเลยต้องขออภัยนะครับ ถ้ามีคนรู้แล้วมาติก็ติเตียนกันได้นะครับ ไม่ไม่ถือสานะครับ ก็เหมือนช่วยเตือนความทรงจำทางด้านวิศวกรรมทั้งคู่เลยนะครับ ควอนตัมก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ในหลักการหาในกรณีนี้นะครับ มันคือการหาองศา องศาก็จะเป็นอ่าองศาคือวงกลมนะครับ ลิปดาคือหนึ่งขีดนะครับ แล้วก็ฟิลิปดาคือสองขีดนะครับ ก็ตามนี้เลย องศา ลิปอ่าลิปดานะครับ แล้วก็ฟิลิปดานะครับ อย่างนี้เลยเนาะ ก็ทีนี้ครับการหาสูตร การหาองศา ลิปดาฟิลิปดานะครับ มันหาได้สองอย่างคือ azimuth นะครับ แล้วก็ bearing นะครับ เราต้องมาอธิบายกันก่อนว่า azimuth คืออะไร azimuth นะครับ เงื่อนไขของมันก็คือ มันต้องตามนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ เท่างั้น azimuth เท่ากับตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกาอ่ะให้เข้าใจเนาะ เท่างั้นนะครับ ซึ่งจากโจทย์เนี่ยบางครั้งอ่ะเราจะได้อ่า bearing moment มาก็คือจะสวนกลับมานะครับ ก็จะสวนกลับมาเนาะก็คือสมมุติโจทย์เนี้ยเราต้องการหา azimuth นะครับ แต่สวนกลับมาเนาะอ่ะสมมุติสวนกลับมาประมาณนี้ปึ๊บนะครับ โจทย์ก็จะบอกเราว่า bearing moment bearing นะครับไม่ใช่ bearing moment เนาะ bearing เท่ากับอ่ามาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะก็จะประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด องศา หกสิบ ลิปดา แปดสิบสาม ฟิลิปดา นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะอธิบายขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับ องศาเนี่ยกับฟิลิปดาเนี่ยครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่สองอย่างเออเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง ถ้ามันเกิน หกสิบ เมื่อไหร่ มันจะบวกเพิ่มของอีกฝั่งเป็นหนึ่งในทันทีนะครับ ก็คือสมมุติอันนี้เป็น แปดสิบสาม ใช่ไหม มันก็จะบวกเพิ่มมาอันเนี้ย มาอันเนี้ย เป็นอีกหนึ่ง คือบวกหลักเป็นหนึ่ง ก็คือมาเพิ่มตรงศูนย์ตรงนี้ แล้วก็จะเหลือไว้อีกแค่ ยี่สิบสาม อันเนี้ยหกสิบ มันก็จะเป็นบวกหนึ่งไปทางอีกองศา ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด องศา ศูนย์ หนึ่ง ลิปดา ยี่สิบสาม ฟิลิปดา อย่างนี้นะครับ ให้เข้าใจเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ชัดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ขออภัยนะครับทุกท่าน ก็เขียนให้ชัดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น อ่ะ เราดึงมา มันเกิน หกสิบไหม เกินก็บวกไป หนึ่ง อันนี้ก็เกินก็บวกไป หนึ่ง ก็เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด แล้วก็ ยี่สิบสาม นะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด องศา ศูนย์ หนึ่ง ลิปดา สา อ่า ขออภัยครับ ยี่สิบสาม ฟิลิปดา อย่างนี้ อันนี้คือการหา azimuth ก็คือ อ่ะ โจทย์บอกมา อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด องศา ศูนย์ หนึ่ง ลิปดา ยี่สิบสาม ฟิลิปดา อันนี้คือการแปลนะครับ ค่าที่โจทย์ให้มา แล้วก็ azimuth เนี่ย อย่างที่บอกไปแล้ว คือมันจะหาตามเข็มนาฬิกา แปลว่าเราต้องหาในระยะที่ตามเข็มหรือชนกันนะครับ ก็คือการคำนวณนะครับ ในเครื่องคิดเลขที่เราจะแสดงให้เห็นดังต่อไปนี้นะครับผม อ่ะ สมมุติผมคำนวณให้เลย อ่ะ ปุ๊บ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  โจทย์นะ อ่ะ มาแล้วก็คำนวณ มันจะมีสูตรทั้งหมดในของ azimuth นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ สูตรได้แก่ หนึ่ง azimuth เท่ากับ bearing นะครับ ก็คืออยู่ในควอนตัมที่ หนึ่ง นั่นเอง สอง ร้อยแปดสิบ องศาลบควอนตัมที่ สอง นะครับ ก็คือควอนตัมที่ สอง อ่ะ แล้วก็ สาม ก็คือควอนตัมที่ สาม ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ แล้วก็สุดท้าย สามร้อยหกสิบ องศาลบควอนตัมที่ สี่ อันนี้คือ bearing นี่คือ azimuth นะครับ ส่วน bearing moment อ่า bearing ขออภัยครับ bearing ก็คือหาได้ทั้งตามเข็มและอ่าทวนเข็ม ก็คือสามารถหาได้ทั้งอ่าหาได้ทั้งหาได้ทั้งตามเข็มอย่างนี้ ทวนเข็มตามเข็มนะครับ อย่างนี้เลย ก็เท่ากับสูตรจะคล้ายๆกันนะครับ ก็เท่ากับสูตรเนี่ยมันจะคล้ายๆกันก็คืออ่าหนึ่งเท่ากับ azimuth เท่ากับ bearing moment เหมือนเดิม แล้วก็สองอ่าร้อยแปดสิบลบควอนตัมที่สอง แต่อันที่สามเนี่ยครับจำไว้เลยครับว่าอันที่สามมันจะเป็นร้อยแปดสิบองศา บวกควอนตัมที่สามนะครับจำเอาไว้เลย ส่วนสี่ก็จะเหมือนเดิมก็คือร้อยแปดสิบองศา เอ้ย ขออภัยครับ สามร้อยหกสิบองศา ลบควอนตัมที่สี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจากสูตรนะครับ bearing moment ก็โอเค พอรู้กันแล้วเนาะ ก็มาทำโจทย์กันเลยนะครับ ข้อสองคำนวณตามสูตรที่ให้ไว้นะครับ โอเค เริ่มการคำนวณ
โอเคครับ จากโจทย์ข้อสองนะครับ จงหา bearing นะครับ จากโจทย์ azimuth เท่ากับ หนึ่งร้อย องศา สิบ ลิปดา แปดสิบเก้า ฟิลิปดา นะครับ อย่าลืมนะครับที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิน หกสิบ ขององศาไอของลิปดา ฟิลิปดาเมื่อไหร่ จะกลายเป็นบวกหนึ่งของอันต่อไปทันที แปลว่าจะเป็น หนึ่งร้อย องศา สิบเอ็ด ลิปดา อาสามสิบเก้าฟิลิปดา นะครับ เราก็จะเริ่มการกดเลย หรือไม่ก็กดตามที่ให้โจทย์ก็ได้ก็คือ สูตรนะครับ ต้องใช้สูตรข้อใดเอ่ยมึงมันหนึ่งร้อยองศาเนาะ มันก็ต้องตกที่ควอนตัมที่สองนะใช่ไหมครับ เราก็ต้องกดตามสูตรก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ องศากดตรงนี้นะ องศาฟิลิปดา ลิปดา ฟิลิปดา นะครับ กดไปปุ๊บ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ แล้วก็เติม ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดา นะครับ เรียบร้อยก็ได้ อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ปั๊บ เรียบร้อย ลบนะครับ หนึ่งร้อย องศา นะครับ สิบ นะครับ ลิปดา เนาะ แล้วก็ แปดสิบเก้า ฟิลิปดา นะครับ ตามนี้เลย เห็นไหม เห็นชัดแล้วเนาะ อ่ะ ปึ๊บ เนี่ย เราก็สามารถทวนได้นะครับ อาจจะทวนก่อน ปึ๊บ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  หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิปดา ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดา นะครับ ลบด้วย อ่ะ เขียนใหม่ เพราะว่าเรา เรานี่แหละ อ่า หนึ่งร้อย องศา นะครับ สิบ ลิปดา แปดสิบเก้า ฟิลิปดา เท่ากับ อ่า เรียบร้อย เราก็จะได้คำตอบมาแล้วนะครับ อย่างถูกต้องก็คือ ตอบให้ถูกหลักนะครับ เจ็ดสิบเก้า องศา สี่สิบแปด ลิปดา สามสิบเอ็ด ฟิลิปดา นะครับผม ถือเป็นการจบการคำนวณนะครับ ในข้อสองนะครับ ต่อไปข้อสาม let's go
โอเคครับ เราก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ อันนี้ข้อสามมันจะซับซ้อนหน่อยนะครับ ถ้าคนที่มาดูนะครับ น้องๆพี่ๆนะครับ ที่เป็นอยู่ในวิศวกรรมงานโยธา วิศวกรรมก่อสร้าง วิศวกรรมงาน survey นะครับ หรือสายงานก่อสร้างเนี่ย ก็จะเคยเห็นคุ้นตานะครับ การหาค่าระดับนะครับ หรืออ่าไม้ staff นะครับ ไม้ staff คือไม้อะไร ไม้ staff คือไม้หาค่าระดับนะครับ อาจจะเขียนผิดขออภัย นั่นแหละอ่าไม้ staff มันเขียนอย่างนี้กันอ่าไม้ staff เขียนอย่างนี้ ไม้ staff นะครับ ก็คือไม้นะครับ ระดับนะครับ หรือไม้หาค่าระดับ หรือไม้เมตรก็ได้ ถ้าเป็นชาวบ้านเรียกคือไม้เมตรเนาะ โอเค ทีนี้ครับ จากโจทย์จงแก้ไขหาค่าระดับให้ถูกต้องนะครับ มันก็จะบอกมาคือ staff เอ่อ station station คือตัวนี้ station นะครับ แปลว่าสถานีนะครับผม บี เอส back sight นะครับจำไว้เลยว่า back sight sight อ่ะ เอส อี ที อ่ะเขียนอย่างนี้กัน back sight นะครับ หรือไม้หลังนะครับ ไม้หลังเนาะไม้หลัง foresight ถ้า back sight คือไม้หลัง foresight ก็คือไม้หน้านะครับ right ก็มีเครื่องหมายแล้วก็คือบวก fore ก็คือลบนะครับ เอช ไอ หรือ high อ่า of อ่า instrument height of instrument นะครับ ก็คือกำหนดสูงนะครับเอ้ยไม่ใช่ คือความสูงของแกนกล้องนะครับ เอช ไอ คือความสูงของแกนกล้องนะครับผม ส่วน elevation คือกำหนดสูง กำหนดสูงนะครับผม อ่ะทีนี้พอเราทราบว่า station backsight foresight right fore เอช ไอ elevation คืออะไร เราก็ต้องมารู้ในตารางของทั้งหมดก่อนว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้ station จะมี บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม ไม่ใช่รถเบนซ์นะ แต่คือ bench mark หรือ benchmark ก็ได้แล้วแต่คนเรียกเหมือนกันนะครับ ก็เราเข้าใจกันก็คือก็ถูกเหมือนกันนะครับ ที พี ก็คือ สิบ นะครับ เบน สิบ ไม่ใช่ สิบ point นะครับ หรือจุดเปลี่ยนนะครับ อ่า สาระการเรียนรู้นะครับ สิบ point นะครับ หรือจุดเปลี่ยนนั้นจะมี สอง อย่างได้แก่ จุดเปลี่ยนชั่วคราวและจุดเปลี่ยนถาวรนะครับ จุดเปลี่ยนถาวรคืออะไร จุดเปลี่ยนถาวรคือแนวหลักเขตก็ได้ เหมือนการที่เห็นตามท้องถนนนะครับผม โอเค เครื่องหมายนี้คืออะไร คืออะไรเอ่ย มีใครรู้ไหม ถ้ารู้ก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันเนาะ หรือไม่รู้ก็จะอธิบายแล้ว อ่า ตัวที่เหมือน E แต่เป็นเหมือน W ที่พลิก พลิกมาด้านขวานะครับ ก็คือซิกมาหรือผลรวมผลบวกของจำนวนนั้นๆนะครับผม อ่า โอเค ทีนี้ <coughs> อ่ะ สมมุตินาย A หาค่าระดับมาแล้ว backsight นะครับ เริ่มต้นคือต้องจำไว้ว่าการหาค่าระดับนะครับ เราจะหาที่ backsight ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไฮไลท์ให้ จะหาที่ backsight ก่อนนะครับ และค่อยหา foresight ที่จุดถัดไป เราก็ต้องเขียนว่าอ่ะ station บี เอ็ม หนึ่ง backsight ก็คือการหันกล้องอะครับ มันก็คือการเป็นอย่างนี้ อ่ะสมมติไม้ อันนี้คือไม้นะ อันนี้คือไม้ อันนี้คือกล้องระดับนะครับ อันนี้คือกล้องหันหน้าทางนี้ ทีนี้เราวางกล้องปุ๊บ ตั้งค่ากล้องเรียบร้อย เราเริ่มทำเราจะเริ่มการ survey แล้ว เราก็ต้อง backsight หันไป ให้กล้องมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่องไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับ มันจะมีเส้นทั้งหมด สาม เส้นเนาะ เส้นทั้งหมด สาม เส้น มันก็จะมีเส้น อย่างนี้ เดี๋ยวขออภัย ขออภัยนะครับทุกท่าน อ่าอันนี้เกะกะวะ แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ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 โอ้ยนานกว่าเดิมอีก ขออภัยแป๊บนึง อ่ามันจะเป็น วงกลม ถ้าคนเคยส่องกล้องนะครับ มันจะเป็นวงกลมอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ คือกล้องนะครับ มันจะลักษณะภายนอกเหมือนกัน แต่เส้นใยบางตัวไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับ หรืออาจจะมี ปึ๊บอย่างนี้ก็บ้างก็คืออ่านได้นะครับ ในการอ่านกล้องระดับนะครับ เราจะอ่านที่เส้นตัวกลางเป็นหลักนะครับ ไม่อ่านเส้นบนไม่อ่านเส้นล่าง ยกเว้นอ่าเราจะอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้วกันเนาะผมรู้แค่ว่าตอนนี้ผมอยู่เส้นกลางอย่างเดียวเนาะก็คือเส้นบนเส้นล่างนะครับ จะเกี่ยวกับการหาพวกหาค่าระยะ กล้องหาอ่ากล้องหาระยะ กล้องหามุม อะไรพวกนี้แหละ แล้วก็กล้องระดับก็มี แต่ก็จะอยู่ในการอ่า survey ในอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าการ survey นะครับมีหลายแบบมาก โอเค สมมุติเราได้แล้วอ่ะเราก็อธิบายแล้วว่า backsight คือการหันหันกล้องอ่ะกลับไปข้างหลังไม้ แล้วทีเนี้ยก็เอาไม้ไปไว้ข้างหน้ากลับไปกลับมา จนเราถึงจุดหมายแล้วอ่ะสมมุติผมหาได้เรียบร้อยแล้ว backsight หนึ่งจุดสี่ห้า ผมรวมได้ทั้งหมดได้ทั้งหมด ห้าจุดแปดเจ็ดเก้า foresight ทั้งหมด ห้าจุดเก้าสี่หนึ่ง นะครับ elevation ก็คือกำหนดเนาะกำหนดสูง หรือระยะทางทั้งหมดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย นะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เมตร ประมาณนี้เข้าใจปะ อ่ะ อ่ะผมก็คำนวณปั๊บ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 ก็จะคำนวณตามนี้ไปนะครับ เดี๋ยวขอเวลาคำนวณสักครู่หนึ่งโอเคครับ หลังจากที่อธิบายแล้วเนาะก็จะ คำนวณให้ดู นะครับ backsight นะครับ การคำนวณนะครับของอันนี้คือเขาเรียกว่า deformant นะครับ แบบ right for นะครับผมหรือการแก้นั่นเองก็คือบวกลบนั่นแหละมาลบกัน ก็คือนำ backsight นะครับลบ foresight เราก็จะเริ่มกดคำนวณพร้อมกันเลยนะ อ่าเรากดการคำนวณพร้อมกันนะครับ หนึ่งจุดสี่ห้าสี่ ลบ หนึ่งจุดสี่ห้าหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ถ้าในการคำตอบของเราไม่มีติดลบให้ใส่ช่อง right นะครับก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม และทีนี้เราก็ต้องนำไป บวกกับ elevation ก็คือบวก หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์สาม นั่นเองนะครับ ไปเรื่อยๆ อ่ะแล้วก็เริ่มคำนวณไปเรื่อยแล้ว อ่ะปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะพอรู้แล้วก็คำนวณก่อนก็ได้ หนึ่งจุดสี่สามเก้า ลบ หนึ่งจุดห้าศูนย์หนึ่ง ปั๊บ ขออภัยครับสักครู่ สี่สามเก้า ลบ หนึ่งจุดห้าศูนย์หนึ่ง เท่ากับ ลบ เท่ากับติดลบ อ่า
ศูนย์จุดศูนย์หกสอง นะครับ ตรวจทานด้วยนะครับว่าตรงกันไหมเนาะ มันติดลบนะครับในเครื่องคิดเลขนะครับ ก็ต้องติดลบเหมือนกันนะครับผม ทีนี้อ่ะลบปุ๊บเราก็ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอันนี้ใหม่ ถ้าอยากให้จำง่ายๆเราก็ติ๊กไว้เลย ปิ๊ก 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 นะครับ ทีนี้ต่อไปของ ที พี สอง นะครับ หนึ่งจุดสี่เก้าแปด ลบ หนึ่งจุดสี่แปดเจ็ด เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดสี่แปดแปด ลบ หนึ่งจุดห้าศูนย์สอง นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่ง อ่ะ รับดิ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบ แล้วก็นำมาบวกกันเลย นำมาบวกมาลบกันเลย อันนี้เป็น for ลบนะครับ อันนี้เป็นบวกก็นำมาบวกเอาอันนี้ ปุ๊บปุ๊บ อ่ะ สมมุติ อ่ะ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์สาม เนาะ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หก เดี๋ยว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  ศูนย์จุดศูนย์ หกสอง เท่ากับ เก้าเก้าจุดเก้าสี่หนึ่ง นะครับ บวก จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ เท่ากับ เก้าเก้าจุดเก้าห้าสอง ลบ จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งอะไรวะ <laughs> เขียนเองลืมเอง สี่ เท่ากับ เก้าเก้าจุด เก้าสามแปด นะครับ ก็เท่ากับ evaluation สุดท้ายเนี่ย ก็คือ เก้าเก้าจุดเก้าสามแปด เนาะ ก็มาตรวจสอบการคำนวณกันเลยนะครับ อ่า ตรวจสอบคำนวณ การตรวจสอบการคำนวณนะครับ จะเหมือนกันทุกสูตรเลย ก็ว่าได้ ก็คือผลรวมของไม้หลังเท่ากับ ห้าจุดแปดเจ็ดเก้า ลบ ผลรวมของไม้หน้าเท่ากับ ห้าจุดเก้าสี่หนึ่ง ลบกันแล้วจะเท่ากับ อ่า ห้าจุดแปดเจ็ดเก้า ขออภัยครับ ห้าจุดแปดเจ็ดเก้า ลบ ห้า จุดเก้าสี่หนึ่ง นะครับ เท่ากับ สักครู่นะ จุดแปดเจ็ดเก้า ก็จะเท่ากับติดลบนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หกสอง เท่ากับ เท่ากับนะครับ evaluation สุดท้ายก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสามแปด ลบ หนึ่งร้อย หรือ evaluation แรก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ อ่า evaluation first กับ evaluation อ่า นั่นแหละ start สักอย่างนั่นแหละครับ ก็เท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสามแปด ลบ หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับติดลบ ศูนย์ จุดศูนย์หกสอง นะครับ ดูเครื่องหมายนะครับ เท่ากับแปลว่ามันต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลบหรือบวก ฝั่งใดได้ลบ ฝั่งใดได้บวก ก็แปลว่าถูกเหมือนกัน เพราะว่าลบกับบวกเจอกันก็เป็นศูนย์นะครับผม ส่วนการหาแบบ rise and fall นะครับ เอช ไอ จะไม่มีนะครับจำไว้ เอช ไอ จะไม่มี หรือถ้ามีก็ไม่มีผลนะครับจำไว้เลย เพราะงั้นนะครับ เอช ไอ จะไม่มีนะครับ จะเป็นโจทย์หลอกเพื่อให้นักเรียนหรือพี่ๆน้องๆนะครับ ที่สนใจด้านวิศวกรรมสับสนนะครับจำเอาไว้เลยว่า deformation แบบ rise and fall นะครับ ไม่มี เอช ไอ นะครับจำเอาไว้เลย ส่วนที่เหลือจะมี เอช ไอ หรือ Height of Instrument นะครับ หรืออ่าความสูงของแกนกล้องนะครับผม ซึ่งต้องขอจบนะครับในการสอนใช้งานเครื่องคิดเลข Sharp อี แอล ห้าสามหนึ่ง วี เอช ณ บัดนี้ครับ ขอขอบคุณมากครับที่สนใจในช่องที่มีสาระดีๆ เช่นนี้ครับ ASCL Leader Group หรือ ASC Leader Group นะครับ เป็นช่องย่อยของ TGFoffice ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักนะครับ หรือช่องที่เกี่ยวกับความบันเทิงทุกรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับเกี่ยวกับวิศวกรรมเท่านั้นนะครับ เท่านั้นเนาะถ้าสนใจเครื่องคิดเลข Sharp อี แอล ห้าสามหนึ่ง วี เอช สามารถซื้อได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปหรือ Shopee Lazada นะครับ ซึ่งเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลย ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ